วันที่เก้าเป็นทางการนะครับหน้าตาสดใสขึ้นมากเพราะว่าหลังจากได้รับยาเข้าไปแล้วนะครับก็รู้สึกได้ว่าตัวเองตอบสนองกับยาที่รับเข้าไปได้ดีมากนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่มันหายคือรสเปรี้ยวก็คือเริ่มต้นเริ่มแรกเดิทีก็คือม,มาจากอะไรก่อนนะครับขนมขนมมันคือรส salt and sour ก็คือรสที่มีทั้งเกลือและมะนาวนะครับเพราะมันต้องมันต้องเค็มและมันก็ต้องเปรี้ยวเนาะแล้วความรู้สึกความจําได้ของเราตั้งแต่เรากินมาันเด็กๆเนี่ยอีขนมเนี่ยมันคือเปรี้ยวน่ายู่เนาะผมะบอกผมอันนี้คือไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าน้องตั้มรู้ว่าชอบกินขบเคี้ยวเนะาะตั้มก็เลยส่งมาแกล้งไม่คิดว่าเราจะแกะกินเราก็เลยลองแกะกินดูนะครับความรู้สึกของเรามันคือมันต้องแบบ มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะมันเค็มๆแบบนั้นแบบน้นแล้วมันก็หวานๆไปเลยอ่ะยังไม่พอก็รู้สึกว่าอยากได้วิ่พีนซีแล้วชอบกินน้ำมะนาวในแานตี้น,นมากก็เลยซื้อมาเป็นเหล่ๆเนี่ยไง ไปแมบ,บกนลอนเนะแล้วก็ถ้ารู้สึกร่างกายขาดน้าตาหรืออยากแค่อะไรเพื่พอเปรี้ยวและสดชื่นสดชื่นก็จะเฮกินใส่แก้วอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจำได้ว่ามันรสชาติมันจะเปรี้ยวแต่หวานด้วยไงหวานมันก็จะหวานของมันอะมันก็จะมีเปรี้ยวอะเปรี้ยวแบบก็ต <c oughs> ้องม,มีเปรี้ยวอะ มันกินน้ำหวานเลยเวยเหมือนกินน้ําแบบน้ําละลายเฮลบุบอยอย่างนั้นอะคือมันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะแต่ว่าเนี้ยอันนั้นมันอาจจะโอเคแต่จจเป็นรสชาติที่แบบเราอาจจะเล้นแล้วแกร่งขึ้นเนาะอาจจะทำให้แบบ ไม่รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเท่าเดิมคงคือคงมีเปรี้ยวแหละแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเปรี้ยวเท่าเดิมอันนี้ต้องเปรี้ยวละมะนาวเดี๋ยวขอไปฝานก่อนมะนาวลูกนี้ก็คือว่าฝากสึกฝากคนซื้อมาให้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้วิตามินซีขอแบบเน้นเน้น มันต้องเปรี้ยวปะ่ะถ้าโดยปกติแล้วอะนี่ก็คือฝานแบบสดๆเนาะเราคนบีบใส่ช้อนเลยเราบีบใส่ปากเลยเนี่ยบีบใส่ปากเลยนะทุกคนมาเปรี้ยวปะ่ะสองอย่างที่นี่ชีวิตนี่คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะมันหวานอนะ <c oughs> ลองดูไหม ไม่เปรี้ยวอะไม่เปรี้ยวมันแบบมันเค็มเค็มขมขมอ่ะแต่มันไม่ได้แบบเงี้ยไม่มีอ่ะไม่มีความรู้สึกันเลยอ่ะไม่อ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่ใช่อ่ะถึงขั้นต้องมาบีบมะนาวเพราะแบบสรุปแล้วคือยังไงก็คือเป็นการสรุปว่าได้สูญเสียการรับรสเปรี้ยวไปแล้วนะครับลิ้นชิ้นนี้นะครับผมแต่จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นสั้นๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอลูกยาหหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติขึ้นนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ เปนอนรลคาคันดีครับ